สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet ครับ ตอนนี้ก็ พบกันเป็นคลิปแรกของปี หกห้า เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ที่ผ่านมาก็มีคำถามนะครับ ในคำถามที่เยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงของ ฤดูกาลของแก้วโม่งแล้วก็ลิงเน็กเนี่ยที่วางไข่กันแล้วก็เริ่มผสมพันธุ์นะครับ เริ่มจะมีผลผลิตให้กับพวกเราได้ชื่นใจกันนะครับ ก็จะมีคำถามจาก นักเลี้ยงนะครับ หรือสมาชิกที่เลี้ยงนกมือใหม่นะครับ ก็มีถามเข้ามาหลายๆคนนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ อาจะถามว่า ทำไมนก ไม่ไข่นะครับทำไมนกของเขาเนี่ยไม่ไข่นะครับ ยังไม่ไข่เลยของคนอื่นเขาไข่กันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สองก็คือ นกไข่แล้ว มันไม่มีเชื้อนะครับ ทั้งๆที่ว่าเห็นว่าตัวผู้เนี่ยขึ้นทับแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็วันนี้ก็เลยจะแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ แบ่งเป็นสองประเด็นก็คือหนึ่งทำไมนกไม่ไข่นะครับ แล้วก็สองก็คือ ไข่แล้วไม่มีเชื้อนะครับ เอาเราเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะครับ สำหรับนกที่ไม่ไข่เนี่ย หนึ่งนะครับที่ที่เห็นได้บ่อยๆก็คือหนึ่งนกอายุยังน้อยครับ เราอย่าอย่าเพิ่งเร่งนกนะครับ บางทีเนี่ยนกเราเพิ่งสองปีนะครับสองปีครบเนี่ยเต็มเดือนประมาณสักพฤศจิกาธันวาเนี่ย เพิ่งจะอายุครบสองปีละ พร้อมที่จะไข่นะฮะในในตัวเมียแล้วก็ตัวผู้พร้อมที่จะผสมพันธุ์เนี่ยจริงๆอายุเขาจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ปีขึ้นไปนะครับ นกบางตัวเนี่ยสามปีก็ได้แล้ว นกบางตัวสี่ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีนกเราสองปีเนี่ยนกเรายังอาจจะอายุอายุน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะเหมือนกับ มนุษย์เราอะนะครับ บางคนเนี่ยเป็นสาวตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามละแต่บางคนเนี่ยสิบห้า กับยังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยครับ บางคนก็เป็นอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับมันก็จะคล้ายๆกับเราบางตัวก็พร้อม สมบูรณ์ละเต็มที่ละสอง สองปีปุ๊บเนี่ยเอาเขาเริ่มไข่แล้วเลยก็มีนะครับ มันอยู่ที่หนึ่งอาหารการกิน สองการบำรุงนะครับของคนเลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็นกอยู่ในธรรมออยู่ในธรรมชาติที่เขาอยู่เนี่ย กรงเขากว้างได้ออกกำลังกายดีไหมหรือว่าอยู่ในกรงแคบๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ยทุกอย่างเนี่ย มันเกี่ยวข้องหมดเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือบางทีนกเรายังอายุน้อยนะครับยังไม่ไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยลองให้โอกาสเขาหน่อย แต่ถ้า เลยสามปีไปแล้วขึ้นสี่ปีห้าปีไปแล้ว ไม่ไข่ อันนี้เราต้องมาดูละว่า มันมีความผิดพลาดตรงไหนหรือมีความบกพร่องตรงไหน ส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่เราเจอก็คือว่านกเนี่ยมีปัญหาความบกพร่องในระบบสืบพันธุ์นะครับหรือพวกรังไข่ไม่สมบูรณ์ในตัวเมียอะไรเงี้ยบางตัวก็มีนะฮะของผมก็มีบางตัวห้าปีหกปีแล้วยังไม่ไข่เลยนะครับก็บำรุงกันไปนะครับใช้วิตามินลองหาวิตามินที่เกี่ยวกับ การบำรุงให้ไข่ดกให้พวก ให้รังไข่มีประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูนะครับลองลองผสมวิตามินให้เขากินดูนะครับบางทีเขาอาจจะขาดแคลเซียมขาดวิตามินอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยทำให้ระบบสืบพันธุ์ของเขาเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็ลองลองดูนะครับแต่ถ้านกอายุ แก่จัดแล้วเนี่ยครับบางทีในนกแก้วโม่งเนี่ยบางทีเขาอยู่ได้ถึงยี่สิบกว่าปีเงี้ยบางทีปีที่ยี่สิบของเขานี่อาจจะไม่ไข่ละ มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของนกเหมือนกัน อยู่ที่ว่านกบางตัวตัวนั้นเนี่ย เขาจะหยุดไข่เมื่อไหร่นะครับคือแบบ เขาหมดละอย่างเงี้ยครับคือแบบ แก่แล้วเงี้ยควรจะพักผ่อนเขาได้เงี้ยก็มีของผมมีอยู่ตัวหนึ่งตอนนี้อายุประมาณยี่สิบปีได้ก็คือตอนนี้หยุดแล้วนะฮะปีที่แล้วก็ไม่ไข่ปีนี้ทำท่าก็คือดูๆแล้วก็คือไม่ไข่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็ยังร่าเริงยังปกติอยู่ก็ลองปล่อยกับตัวผู้ดูนะครับก็เห็นเขาป้อนปากกับตัวผู้นะครับ ป้อนปากกันแล้วก็แต่ตัวผู้ไม่ไม่ไม่ให้ตัวผู้ขึ้นทับละ คือหน้าเขาน่าจะแก่แก่จัดแล้วครับเกินไปละก็อาจจะไม่ไข่ก็คือถ้านกพวกนี้ถ้าเกิดเขาเรียกนกปลดนะครับ แต่บางตัวเนี่ย ยี่สิบกว่าปีก็ไข่ยังก็มีนะครับไข่มาใบสองใบอะไรเงี้ยไข่เขาอาจจะเริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับอันนี้คือเป็นเป็นที่ตัวนกนะครับก็คือสรุปก็คือที่นกไม่ไข่ก็คือหนึ่งอายุน้อยนะครับ สองอายุเยอะเกินไปละนะครับยี่สิบ สามสิบปีแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ไข่ละนะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่ถ้า ประมาณสาม สี่ ห้าปีหกปีเจ็ดปียังไม่ไข่อันเนี้ย เราต้องมาหาสาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรอาจจะเป็นระบบสืบพันธุ์ของเขานะครับ มีปัญหาอะไรเงี้ยก็ลองหาวิตามินหาอะไรให้กินดูนะครับข้อสองนะครับที่มีคำถามมาก็คือ นกไข่แล้วแต่ว่าไม่มีเชื้อทั้งๆที่เห็นตัวผู้ขึ้นทับแล้วนะครับ อันเนี้ยปัญหาอยู่ที่ตัวผู้เลยนะครับ ปัญหาของตัวเมียเนี่ยมีน้อยมากนะครับในของนกที่ไม่มีเชื้อเนี่ย ก็คือ นกตัวผู้เนี่ยจะขึ้นทับตัวเมียเรียบร้อยแล้วก็ตัวเมียเนี่ยพร้อมสมบูรณ์ที่ไข่วางไข่ได้เลยแต่ว่าไม่มีเชื้อขึ้นมานะครับก่อนสาเหตุก็คือมีอยู่หลายอย่างนะครับแต่ว่า เท่าที่เจอเท่าที่เห็นมาก็คือหนึ่ง ตัวผู้อายุน้อยนะครับ ประมาณว่าอย่างเงี้ยสองปีนะครับ บางตัวเนี่ยคึกแล้วแต่ว่าบางทีแบบน้ำเชื้อเขาหรือว่า ระระบบสืบพันธุ์เขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอนะครับก็เลยบางทีปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในหาตัวเมียเนี่ยอาจจะ ทำให้ มีเชื้อบางทีก็มีเชื้อนิดเดียวนะครับขึ้นมาไข่แล้วก็เชื้อก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็เชื้อก็ตายโคมไป ตายเชื้อก็คือตายคาไข่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่เป็นตัวเลยก็ตายไปละไข่ช็อตไปอย่างเงี้ยครับก็มีนะครับ แล้วก็สาเหตุหนึ่งก็คือตัวผู้ ไม่เป็นนะครับบางทีตัวผู้อายุเยอะแล้วเงี้ยสี่ปีห้าปีก็มีนะครับที่แบบยังทับตัวเมียไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานกขึ้นทับกันเนี่ยให้สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต ผมจะ สาธิตให้เห็นภาพนะครับก็คือ ลองดูนะครับอันนี้สมมุติตัวนี้ ข้างซ้ายนี่เป็นตัวเมียเนาะแล้วก็อันนี้ส่วนนี้เป็นส่วนหางของตัวเมียนะครับส่วนหางตัวเมียรูทวารตัวเมียจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ข้างขวานี่เป็นตัวผู้นะครับหางตัวผู้อยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นหางของตัวผู้แล้วก็รูทวารของตัวผู้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้านกตัวผู้ขึ้นทับตัวเมียปุ๊บนะครับ ขึ้นทับตัวเมียปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเขายืนอยู่บนหลังแล้วก็บิดไปบิดมาอยู่แค่นี้ครับ เราลองสังเกตดูนะครับถ้าเขาบิดไปบิดมาแค่นี้อันนี้คือนกตัวผู้ยังยังขึ้นทับตัวเมียไม่เก่งนะครับยังไม่เป็นนะครับ ถ้าจะให้ ที่มีโอกาสที่จะติดเลยแล้วก็เชื้อติดกันเนี่ยครับ ให้สังเกตดูว่าตัวผู้นะครับจะสอดหางของเขาเนี่ยเข้าไป ใต้หางของตัวเมียตัวเมียจะกระดกหางขึ้นอย่างนี้แล้วก็จะแอนตัวจะกระดกหางขึ้นอย่างนี้ครับตัวผู้จะพอขึ้นทับปุ๊บเนี่ยเขาจะสอดหางเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดหางหางที่อยู่ข้างล่างนี่จะเป็นหางของตัวผู้หางที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับจะเป็นหางของตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูตัวผู้เนี่ยเขาจะเอารูทวารของเขาเนี่ยมาติดกับรูทวารของตัวเมียนะครับแล้วเขาก็จะบดจะคลึง เพื่อที่จะให้รูทวารเนี่ยเขาไปอยู่ตรงกันแล้วก็เขาถึงจะปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาตัวผู้ขึ้นทับตัวเมียเนี่ยเขาจะบดเขาจะบี้เขาจะแบบ บดอยู่อย่างเงี้ยครับช้าๆช้าๆเนิบๆเนิบๆไปก่อนนะครับ นะครับอันนี้คือตัวผู้ปี้เป็นนะครับหรือว่าตัวผู้ขึ้นทับเป็นละนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยครับ ขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยครับมีหลายตัวนะครับที่บ้านผมเนี่ยยังเด็กๆอยู่เนี่ยครับยังขึ้นไม่เป็นก็คือยังขึ้นเงี้ย มันก็เลยแบบ อ่าไม่ติดนะครับเขาเรียกว่าผสมไม่ติดนะครับบางทีเราเห็นขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าเขาขึ้นไม่ถูกวิธีพอไม่ถูกวิธีปุ๊บมันก็ไม่ติดนะครับ นกของผมหลายๆตัวเนี่ย บางตัวเนี่ยนะครับ ขึ้นไปแล้ว พอจะได้จะได้ปุ๊บตัวเมียดีดออกอย่างเงี้ยครับอันนี้คือปัญหาตัวเมียจะมีน้อยนะครับ ต้องหาตัวเมียเก่งๆต้องเปลี่ยนตัวเมียให้เขานะครับหรือว่าถ้า ตัวผู้อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังทับไม่เป็นอยู่อย่างนั้นอ่ะก็ลองเปลี่ยนตัวผู้ดูนะครับเปลี่ยนตัวผู้ตัวอื่นให้เขาดูนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยอาจจะอ่าไม่เป็นเลยต้องหาลองไปหาจับคู่กับตัวเมียตัวใหม่นะครับลองหาตัวเมียที่เขาเก่งๆดูตัวเมียบางตัวเนี่ยเก่งนะฮะ เขาจะช่วยตัวผู้ด้วยนะครับเวลาเขาเขาจะใจเย็นเขาจะยืนแอนให้ตัวเมียเนี่ยตัวเมียจะยืนแอนให้ตัวผู้เนี่ยนานๆเลยตัวผู้ก็ค่อยๆหาวิธีของเขาไปแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้นะครับ ก็มีสาเหตุก็หลักๆก็คือถ้าไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยก็ต้องดูที่ตัวผู้นะครับ ก็สำหรับสาเหตุอีกอย่างหนึ่งของตัวผู้มีไหมที่ตัวผู้เป็นหมันมีครับ ตัวผู้เป็นหมันก็มีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับในระบบสืบพันธุ์มีปัญหา บางทีเนี่ยทับกันแล้วนะครับถูกวิธีถูกต้องนะครับเห็นทับกันนานนะครับนกเนี่ยจะทับกันใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีบางตัวนี่ห้านาทีก็มีนะครับ ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดขึ้นไปแป๊บเดียวนะครับอยู่บนหลังแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแป๊บเดียวลงเงี้ยอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ติดครับ แต่ถ้าเขาขึ้นนานๆแล้วก็ช้าๆเนิบๆแล้วก็หางตัวผู้สอดเข้าไปใต้หางตัวเมียหางตัวเมียกระดกขึ้นไปข้างบนเงี้ยครับแล้วก็รูทวารเขาเนี่ยแนบกันแล้วก็บดบดคึงๆแล้วก็ติดติดกันอย่างเงี้ย อันเนี้ย โอกาสติดสูงนะครับ แต่ว่า ถ้าอย่างนี้แล้วนะครับติดกันเรียบร้อย อการทับขึ้นมาถูกต้องแต่ว่าก็ยังไข่มาไม่มีเชื้ออยู่อันนี้ก็แสดงว่าปัญหาอยู่ที่ตัวผู้ตัวผู้อาจจะระบบสืบพันธุ์อาจจะมีปัญหานะครับ ก็วิธีแก้คือต้องเปลี่ยนตัวผู้ออกนะครับหรือไม่ก็ลองหาวิตามินตัวนั้นแหละครับที่ผมพูดถึงที่นกไม่ไข่นะครับมันจะมีทั้ง บำรุงไข่บำรุงเชื้อของตัวผู้นะครับ ก็ลองเอาวิตามินตัวนั้นให้เขากินดูนะผสมน้ำผสมอาหารนะครับคลุกน้ำคลุกอาหารให้เขากินดูนะครับก็อาจจะช่วยได้นะครับต้องให้โอกาสเขาหน่อยนะครับปีนี้อาจจะไม่ได้เหรอลองปีหน้านะครับอย่าอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับลองสักปีสองปีหรือว่าสังเกตดูว่าเขาปี้เป็นไหมหรือว่าเขาขึ้นทับถูกวิธีไหมถ้าเขาขึ้นทับไม่ถูกวิธี แต่ถ้าอายุยังน้อยก็ลองเปลี่ยนอลองให้โอกาสเขาอยู่นะครับแต่ถ้าเขาอายุเยอะแล้วก็ยัง ขึ้นทับไม่ถูกวิธีอยู่อย่างนั้นก็คือต้องเปลี่ยนตัวผู้ออกเอาตัวผู้ตัวใหม่เข้ามานะครับ ครับผมวันนี้ก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะครับสำหรับนกไข่ ไม่มีเชื้อ นะครับหรือว่านกไม่ไข่เลยนะครับทำยังไงวิธีแก้ยังไงนะครับ สำคัญนะครับการดูแลเบื้องต้นนะครับอาหารที่เราให้ทุกวันนะครับ อย่าให้ไขมันเยอะเกินไปนะครับ พวกเมล็ดทานตะวันเนี่ยจริงๆแล้วผม นกมันชอบกินก็จริงแต่ว่าผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ทุกคนให้นกเรากินเยอะๆนะครับให้วันละน้อยๆก็พอนะครับ บางคนเขาให้แค่หนึ่งวันหนึ่งแค่หยิบมือเองนะฮะแต่ว่าเขาจะเน้นพวกผักผลไม้พวกถั่วหุงพวกอาหารเม็ดอะไรเงี้ยครับพวกนี้คือถ้านกเรากินเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแร่ธาตุวิตามินที่ครบถ้วนก็ทำให้สุขภาพสมบูรณ์นะครับ ก็วันนี้ก็ตอบคำถามให้แล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปตัวใหม่จะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวดูที่คำถามจากเพื่อนๆสมาชิกนะครับใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาในเพจนะครับในข้อความเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะรวบรวมคำถามที่มันมี คำถามเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมาตอบให้นะครับทุกๆคำถามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ ยังไม่เข้าใจอะไรหลายๆเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ